แล้วเมื่อวานนี้ที่ยโสธรที่อำเภอเลิงนกทาเขาก็มีงานใหญ่โดยคุณ ซาบีดารัฐมนตรีช่วยมหาดไทยไปเป็นประธานเปิดงานแต่ปรากฏว่าจังหวะที่มีการฟ้อนรำเปิดงานกันอยู่คุณซาบีดาพร้อมกับสสก็อยู่ข้างบนเวทีมันมีลมพัดมาค่ะแล้วลมมันแรงจนทำให้จอ
ค่ะ
แอล อี ดี กับโครงสร้างของเวทีอ่ะมันหล่นลงมาหล่นลงมาจังหวะที่คุณซาบีดาอยู่พอดีเลย
คือ ถ้าคุณผู้ชมเห็นคลิปอะมันน่ากลัวมากเลยนะคะคุณผู้ชมคือจังหวะนั้นนะยิ่งเห็นจากมุมนี้เราไม่รู้เลยว่ามันกระแทกลงมาที่ตัวใครอย่างไรบ้างแล้วบนนั้นโอ้โหต้องใช้คำว่า
เนาะ เนี่ย อืมอืม
วี วี ไอ พี ทั้งนั้นนะพี่หม่อม
ใช่ ก็ทั้งท่านประธานก็อยู่ข้างบนใช่ไหมคะสสก็อยู่ข้างบนคือคุณซาบีดาเองก็โดนเหมือนกันโดนโครงสร้างเหล็กเหมือนกันนะคะแต่
ค่ะ
เจ็บเล็กน้อยเจ็บตรงนั้นเล็กน้อยเพราะว่าหลังจากที่ดึงคุณซาบีดาออกมาได้แล้วเนี่ยเปิดงานต่อนะคะจนเสร็จสิ้นมีการถ่ายภาพร่วมกันจนเสร็จสิ้นก่อนจะไปที่โรงพยาบาลแต่คนที่เจ็บจริงๆเจ็บเยอะด้วยเป็นคุณธนพัฒน์นะคะสสในพื้นที่เอาเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นจังไดบ่ล่ะค่ะ เอาขึ้น โอ๊ย ล่มคัก โอ้ยพี่น้องมีไผเป็นหยังบ่ มีไผเป็นหยังบ่ค่ะ โอ้ย มีไผเป็นหยังบ่เนี่ย โอ้ย มีไผเป็นหยังบ่ค่ะ อย่าดมอย่าดมค่ะอย่าดม อย่าดมค่ะมีอย่าดมบ่โอ้
ความชุลมุนวุ่นวายก็เกิดขึ้นนี่ค่ะจังหวะที่จริงๆเขาถ่ายภาพนางรำด้านล่างกำลังรำถวายรำบวงสรวงเปิดพิธีกันอยู่แล้วก็ต้องรีบแพนกล้องมาบนเวทีมันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะคุณซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นคุณธนพัฒน์ศรีชนะนะคะสสยโสธรเขตสามของพรรคภูมิใจไทยมีข้าราชการมีผู้ร่วมงานกำลังยืนดูนางรำกันอย่างสวยงามค่ะคณะนางรำ สามพัน คนนะคะที่อยู่ด้านล่างและปรากฏว่าจังหวะนั้นเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเขาบอกว่ามันเป็นพายุหมุนนะคุณผู้ชมพัดเข้ามาแล้วด้านหลังคือเป็นจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่พร้อมกับฉากของเวทีก็พังถล่มลงมานะคะแล้วก็มีคนที่อยู่บนเวทีได้รับบาดเจ็บสองท่านก็คือคุณธนพัฒน์สส ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหลังนะคะกับต้นคอเจ้าหน้าที่รีบพาไปตรวจอาการที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาค่ะทีนี้พอตรวจร่างกายปรากฏว่ากระดูกต้นคอเคลื่อนนะคะส่งตัวต่อค่ะไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ของจังหวัดอุบลราชธานีอีกท่านหนึ่งคือคุณสุทธิชัยจรุนเนตรสสอุบลพรรคภูมิใจไทยบาดเจ็บเล็กน้อยก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลอีกแห่งในอุบลค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณบ่ายสามโมง สิบห้านาฬิกาเมื่อวานนี้แล้วพอหลังจากนำส่งผู้บาดเจ็บไปรักษาตัวคุณซาบีดาซึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะยังคงอยู่ที่งานพาทุกคนร่วมเปิดแพรป้ายสัญลักษณ์อำเภอเลิงนกทาก่อนที่จะไปเยี่ยมชมบูธสินค้าต่างๆของชุมชนที่มาจัดแสดงในขณะเดียวกันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรค่ะคุณชาญชัยสั่งการให้ในอำเภอกับเทศบาลตำบลสามแยกรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็หาสาเหตุด้วยรวมถึงงานนี้ก็ต้องมีคนรับผิดชอบนะคะพร้อมทั้งระงับการใช้เวทียกเลิกการแสดงทุกรายการไปก่อนซึ่งตามกำหนดการเนี่ยเดิมทีแล้วในช่วงค่ำของเมื่อวานก็จะมีคอนเสิร์ตคุณมนแคนแก่นคูนศิลปินชื่อดังนะคะสุดท้ายก็คือก็ต้องยกเลิกกิจกรรมส่วนนี้ไป
อืม ค่ะ ทางด้านของ Facebook คุณซาบีดาค่ะ
ค่ะ
ก็มีการโพสต์ด้วยเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมที่บอกถึงเรื่องเหตุการณ์นี้นะคะว่าขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวเลิงนกทาจังหวัดยโสธร เมื่อเกิดเหตุขึ้นทุกคนต่างเข้ามาช่วยเหลือ ตอนนี้ดิฉันปลอดภัยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใยแล้วก็ขอเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทุกท่าน ต้องยอมรับว่าไม่ใช่แค่คุณซาบีดาหรอกนะพี่หม่อมที่ตกใจอะ
อืม ค่ะ
คนจัดงาน
ใช่ไหม
organizer ผู้ที่
โดยเฉพาะเวทีนะ
ต่อเวทีเนี่ย คือเข้าใจว่าอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะ
อืม
แล้วพอมันเกิดขึ้นในวันสำคัญ แถมยังมีคนสำคัญอยู่บนเวทีแบบนี้มันก็ต้องมีผู้รับผิดชอบ
ค่ะ ใช่
ต้องมีคำชี้แจง
ก็นี่ไงถูกสั่งตั้งกรรมการสอบแล้วนะคะ
อืม